เหมือนว่าโชคชะตาช่างไม่เคยเข้าข้างกันตั้งแต่เล็กล้มลุกคลุกคลานไม่เจอคำว่าโชคดี ใช่ชีวิตทุกวันเหมือนไม่มีพรุ่งนี้เกิดเป็นคนไม่มีต้นทุนฉันต้องยอมรับโดยดี ต้องกลายเป็นคนไม่ค่อยมีอนาคต ก็คนมันมีแค่นี้ เท่าที่ฉันมี ก็มีแต่ความรักใจที่ฉันมี อาจดูเป็นคนไม่ค่อยมีอนาคต ก็ฉันมันมีแค่นี้ เท่าที่ฉันมี ก็มีแต่ความรักขอรักเธอได้ไหม อาจดูเป็นคนไม่ค่อยมี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแปะนะครับ
ผมนัท Chordtabs ครับ
ครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ เพลง
เพลงเท่าที่มีครับ
ครับผมของของใครครับ
ของพี่วง Big Ass ครับ
อ่าของพี่มงดีตั้งสายไงครับผม
ก็ตั้งสายดอก E flat
อืม E flat อีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ อ่า
ก็เริ่มจากอ่า intro นะครับคือเพลงนี้มีสองลายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะสอนลายที่อ่าลายหลักแล้วกัน ลายที่เด่นๆนะครับ อีกลายหนึ่งคือจะเล่นเป็น
อ่า
power chord ซะส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อครับผม
ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก intro นะครับ จะใช้วาล์วนะครับในการเล่นนะครับ ก็จะเล่นเป็นคู่แปดนะครับ มาถึงนะครับที่ตำแหน่งนี้ครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จะท่อนต่อไปจะเล่นเป็นเมโลดี้
ครับผม
นะครับ เป็นเมโลดี้ตรงใกล้ๆกับ E minor pentatonic นะครับ แต่คีย์นี้เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ B minor
อืม B minor
นะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ B minor นะครับ เล่นประมาณนี้นะครับ ช้าๆ นะครับประมาณนี้นะครับมีการดีดสลับ
อืม ครับผม
อาจจะช้าๆสักอันหนึ่งนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืมครับผม
ทีนี้ท่อนต่อมาจะเป็นลายอ่าท่อน verse นะครับ ต่อจาก intro นะครับ เป็นท่อน verse ก็คือเป็นลายเหมือนเป็นลายต่อนิดนึง
อ่าต่อต่อ
นะครับ อ่าอย่างที่บอกคือคนหนึงเล่นเป็น power chord อีกคนหนึงก็เล่นเป็นเป็นลายเป็นเมโลดี้ออกมานะครับ
ครับผม
อ่าประมาณนี้นะครับ
อืม
มีการเล่นสายเปิด
อ๋อสาย
นะครับพร้อมกับเมโลดี้นะครับ
สายเปิดสายอะไรครับ
สายสามนะครับ
อ๋อสายสามแล้วก็สลับอ่า
อ่าสลับกับเมโลดี้นะครับครับ
ครับผม
ประมาณนี้
อ๋อเล่นอย่างนี้ทั้งทั้งทั้ง verse เลยป่ะครับ
ใช่ครับ verse หนึ่งกับ verse สองเล่นเหมือนกัน
อ๋อเล่นเหมือนกันโอเคครับผม
ครับ อ่าทีนี้ก็มาถึงก่อนเข้าท่อนฮุกนะครับ จะมีท่อนอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ
อ่า
ก็เล่นคล้ายๆกับอ่า intro นะครับ
อ๋อ
ใช้วาล์วนะครับ ก็เล่นประมาณนี้ครับ แต่ตอนก่อนเข้าฮุกเนี่ยจะมีการเล่นตรงนี้ครับ เป็นเหมือนคอร์ดนะครับ
อืม แต่ไอ้ไอ้ไอ้ท่อนนี้กับท่อน intro มันเหมือนกันป่ะครับ
อ่าที่เล่นคือเป็นเป็นลายนะฮะ
อืมครับผม
เหมือนกันนะครับแต่มีมีตรงคอร์ดเนี่ยที่เพิ่มเข้ามานะครับก่อนเข้าฮุก
อ่าครับผม ครับผม
นะครับ ถ้าดูเอาจริงๆก็อาจจะเป็น power chord D ก็ได้นะครับตรงนี้
อ่าครับผม
อ่าทีนี้นะครับก็ท่อนฮุกเป็น power chord ธรรมดานะครับ ข้ามไปถึงท่อน อ่าก่อนเข้าท่อนฮุก ที่สอง
อ่าครับผม
นะครับจะมีเหมือนกับเป็นโซโล่เมโลดี้มานะครับ
ครับผม
เล่นใช้วาล์วเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้ครับ
อืม
นะครับ ประมาณนี้
ครับผม
นะครับ จะไม่เหมือนกับอ่าท่อนท่อนก่อนเข้าฮุกแรกนะครับจะจะเป็นเหมือนว่าโซโล่เป็นเมโลดี้มานะครับ
อืม ครับผม
ทีนี้ก็มาเป็นท่อนโซโล่นะครับ ท่อนโซโล่เนี่ยก็เล่นเป็นคู่แปดครับ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ใช้วาล์วนะครับ
อืม
เล่นเป็นคู่แปดตรง เริ่มจาก fret ที่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ มีการเล่นแล้วมีการเหมือนกับว่าหยุด ดีดอ่าเหมือนกับดีดตอนบล็อกสายนะครับ
อืม
อ่าประมาณนี้นะครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้เร็วให้ดูนะครับ นะครับ
อืม
แต่ท่อนที่สองก่อนก่อนจบโซโล่เนี่ยจะมีเป็นเมโลดี้มานะครับเมโลดี้อ่าที่สายสองกับสายสามนะครับเล่นเป็น
ครับผม
pull off นะครับตรงนี้
อ่าครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นทั้งโซโล่ให้ดูนะครับ
ครับผมอืมครับผม
นะครับประมาณนี้แล้วก็
ครบยังครับ
ท่อนจบก็เล่นเหมือนกับตรงนี้ครับ
อ๋อ
ท่อนจบนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้
ครับผม อ่าหมดแล้วใช่ไหมครับท่อนเด่น
ใช่ครับสรุปก็คือมีสองลายนะครับลายหลักก็คือที่เล่นเป็นเมโลดี้แล้วก็ลายที่เป็น power chord นะครับ
ครับผม
ก็ลองติดตามแท็บได้นะครับจากเว็บได้เลย
อืมครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับผม
นะครับ ครับ
ก็วันนี้ก็มาแนะนำเพลงเท่าที่มีเพลงซิงเกิลล่าสุดจากพี่
ครับ
Big Ass นะครับผมครับแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกับวิธีการแนะนำเพลงจากเราได้เรื่อยๆตามคลิปต่างๆนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ